ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ คุณผู้ชมคนไหนที่โตมากับการ์ตูนที่ชื่อว่าป๊อปอายเนี่ยนะคะ นิ่มก็เหมือนกัน ป๊อปอายเนี่ยกินผักโขมปุ๊บ พลังขึ้นเลย นิ่มก็กินผักโขม นิ่มก็อยากให้ตัวเองมีพลังขึ้นด้วย แต่แท้จริงแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งนั้นเป็นความเชื่อหรือว่ามีความจริงแค่ไหน เราไปดูไหมคะว่าผักโขมทำให้เราแข็งแรงขนาดเป็นป๊อปอายได้จริงหรือเปล่า สักครู่ค่ะ
Did you know?
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know? คุณรู้หรือไม่
ป๊อปอายหรือว่าตัวละครที่เมื่อทานผักโขมเข้าไป กล้ามก็จะโตและมีพลังเพิ่มขึ้น นั่นล่ะค่ะ เป็นผลทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมาก หันมาทานผักชนิดนี้ด้วย แต่การทานผักโขมจริงๆเนี่ยนะคะ ช่วยเพิ่มพลังให้เราได้เหมือนป๊อปอายจริงหรือเปล่าคะ อันนี้เราต้องมาฟังกันตรงนี้ก่อนค่ะ แรกเริ่มทีเดียวนะคะ นักเคมีชาวเยอรมันได้คำนวณค่าธาตุเหล็กในผักโขมเอาไว้ว่าผักโขมหนึ่งร้อยกรัมจะมีธาตุเหล็กอยู่ประมาณ สามจุดห้า มิลลิกรัมค่ะ แต่ตอนจดบันทึกค่ะ เขาได้เผลอไปใส่จุดทศนิยมผิด กลายเป็น สามสิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งทำให้ค่าของธาตุเหล็กมีปริมาณสูงมากๆ จนกระทั่งมีคนมาสังเกตแล้วแก้ไขในอีก เจ็ดสิบ ปีต่อมาแต่ถึงจะพลาดไปยังไงนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็กลับพบว่าผักโขมที่มีธาตุเหล็กอยู่ปริมาณมาก มีส่วนช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจริงๆ แต่เมื่อไม่นานมานี้สิคะ งานวิจัยชิ้นใหม่เปิดเผยว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนั้นกลับเป็นสารไนเตรตค่ะ สารไนเตรตจะทำหน้าที่กระตุ้นให้เกิดการเพิ่มของโปรตีนสำคัญสองชนิดซึ่งทำหน้าที่เก็บสะสมและปล่อยแคลเซียมออกมา ดังนั้นนะคะ เมื่อระดับสารไนเตรตเพิ่มขึ้น ระดับโปรตีนสองตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามค่ะ ส่งผลให้แคลเซียมถูกปล่อยออกมาในกล้ามเนื้อมากขึ้นด้วย การหดและการคลายตัวของกล้ามเนื้อก็จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นตาม อย่างไรก็ตามนะคะ ผักโขมเป็นผักเพื่อสุขภาพของแท้แน่นอน เพราะว่าอุดมไปด้วยโปรตีน กรดอะมิโนทุกชนิด และมีวิตามินต่างๆ และแร่ธาตุต่างๆด้วยอย่างเช่น แคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม และโพแทสเซียม แต่ผักโขมเองนะคะก็มีกรดออกซาลิกสูง จึงไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคนิ่ว เกาต์ หรือข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะเพราะฉะนั้นนิ่มก็ยังอยากจะทำให้คุณผู้ชมเดินทางสายกลางว่าทานอะไรให้มันพอดี แล้วก็ทานให้มันสม่ำเสมอกัน ให้มันกลายเป็นวงจรที่ เอ่อ เขาเรียกว่าสมดุลนะคะ อย่าทานอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างผักโขมเนี่ยมันคงจะยากอะค่ะ <laughs> ต้องกินเยอะมาก เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมมีคำถามนะคะ จะให้เราหาคำตอบมาทางนี้เลยค่ะ Euro Cake Gift Set นะคะ จะส่งตรงถึงบ้าน ถ้าเผื่อว่าคำตอบของผู้ชมนั้นออกอากาศกับเราที่นี่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เวลาหมดแล้ว คราวหน้าเรื่องดีๆกับ Did you know มากันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ